โนในหนึ่งเหรอ โน
ก็เป็นหนึ่งใช่ไหมพี่
แป๊บนึงกำลังลุงหุ่นเน็ตค่ะ
ลงอยู่ลงอยู่
การสเต็ปโนซในหนึ่งจัดไป เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมเผลอเอามีดฟันมา
And the disocialization of all of these that occur us in the mess that we find ourselves.
ตีหน่อย
ตีหน่อย
ตีตีหน่อยเลขที่แปด
เลขที่สาม
มามา
ไอ้หน้าผมหนึ่งตัวเอ้ย ไปหาพี่หนึ่งตัวผีหลอกอะ
แตกแตก
ผีหลอกไปหาพี่แล้ว เนี่ยหน้าบ้านเลย
ตกอีกหนึ่ง
ไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่หว่า ไอ้ยังเหลือ เก็บเลยไหม โยเก็บเลยไหม ผมเก็บของพี่ไปแล้ว
เอายาด้วยยา
ไอสัตว์มึงนี่มันสายโดจริงๆ
เอา ไหม บอกดูดยาวู้
สายโด ไอ้อยู่กันเป็นกลุ่มไว้ดิ
ขอขอทองดิ
อย่าบอกหมดเซิร์ฟอีก ยังเหลือคนเดียว
แล้ว
ตีตีตีมันตีมันตีมัน
หมดแล้ว
ดีละ ไป จัดเลยไหมดิ้นเลยไหม